หนึ่งสองสามสี่
โนเอล เสียงเพลงสวรรค์ ขอเลี้ยงแก่พลัน แววเสียงดนตรี
ทุ่งนา ฟ้ากว้าง ใน ยาม ราตรี ยินว่าที่ทูต สวรรค์บรรยาย โนเอลโนเอล โนเอลโนเอล
<laughs>
สูง แห่งอิสราเอล
ให้เรา ถึงไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> ขึ้นไม่ถูก นี่ร้องครั้งแรกเลยเนี่ย
ใจเย็นพี่
เพิ่งเห็นโน้ต เห็นไปครั้งที่สอง มั่วมั่วมั่ว
มัน
ให้เรา ทั้งหลาย สรรเสริญ องค์ผู้ช่วย
เริ่มใหม่
เอาเหรอ
เริ่มใหม่อ่ะ
จริงมันผ่านไปเลยก็ได้นะเพลงนี้ เฮ้ยผ่านไปก่อนก็ได้นะ
นี่มันฆ่าพวกเรากลางเวทีเลย
โนเอลโนเอล เสียงเพลงสวรรค์ ขอเลี้ยงแก่พลัน แววเสียงดนตรี
ทุ่งนา ฟ้ากว้าง ใน ยา มราตรี ยินว่าที่ทูล สวรรค์บรรยาย โนเอล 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 ราชาประสูติ แห่งอิสราเอล
ให้เรา ทั้งหลาย สรรเสริญองค์ผู้ช่วยอะไรวะเนี่ยโซ เกรียงไกร เทาโล
โอ้ย
จงบาน เพลง กึกก้องกังวาน สรรเสริญ ประสาน ผู้ช่วยถ้วยชน โนเอลโนเอล โน ราชาประสูติ แห่งอิสราเอล ราชาประสูติ ราชา
ประสูติ
ราชาประสูติ
แห่งอิสราเอล
ความสุข เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาจะมอบให้แก่มนุษย์ ตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะสร้างพวกเขาขึ้นมา พระองค์ทรงสร้างและจัดเตรียมสิ่งต่างๆในโลกนี้ ก็เพื่อมอบความสุขให้แก่มนุษย์ที่พระองค์ทรงรักนั้น พระเจ้าได้ทรงวางแผนที่จะมอบความสุขนี้ คืนกลับมาสู่มนุษย์อีกครั้งหนึ่ง คืนความสุขคือค่ำคืนที่พระองค์ทรงส่งองค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์เองลงมาบังเกิดเพื่อที่จะไถ่โทษความผิดบาปของมนุษย์ และเพื่อจะนำเขาออกจากความทุกข์อันแสนสาหัส ทั้งในโลกนี้และความทุกข์จากบึงไฟนรก ที่ พวกเขาจะต้องได้รับหลังจากจากโลกนี้ไป พระองค์ไม่อยากจะให้พวกเขาต้องรับทุกข์เจ็บปวดทรมานชั่วนิจนิรันดร์ พระองค์จึงทรงรับทุกข์นั้นไว้เอง พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้เดียวที่จะเอาชนะความทุกข์ที่มนุษย์ไม่สามารถจะเอาชนะได้ พระองค์พิสูจน์สิ่งนี้ด้วยการเป็นขึ้นมาจากความตาย และในวันนี้ พระองค์ทรงเรียกให้มนุษย์เปิดใจออกเพื่อต้อนรับพระองค์เข้ามาในจิตใจของพวกเขา และประทานความสุขอันเที่ยงแท้แก่พวกเขา คริสต์มาสไม่ใช่คืนความสุขที่มีไว้ให้เฉลิมฉลองรื่นเริงกันปีละครั้ง มนุษย์จะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสได้มากขึ้น เมื่อมนุษย์ลองนำเอาคำว่ามาสออกไปจากคำว่าคริสต์มาส เนื่องจากพระเจ้าทรงรักโลก พระองค์จึงทรงสัญญาว่า หากใครก็ตามที่เชื่อถือและไว้วางใจในพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์นั้น มนุษย์ผู้นั้นก็จะไม่ต้องพินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์ พระองค์มาบังเกิดในคืนความสุข เพื่อจะคืนความสุขให้แก่เราทุกคน